ส้มเดี๋ยวผมจะเปิดแล้วมาส้มมาดูกันผมมี
มีไม่เยอะด้วยโอ้โหเป็นเรื่องแล้วแอร์ขั้นต่ำ
เอาละ 10 โลแรก ขาวจั๊วะ <laughs>
30แล้วยังไงก็30
เออหมดแล้วได้มาแล้ว 45 สี่
ปืนก็โง่
ปืนของโง่เลย
ไปต่อ เฮ้ยสีทอง
เฮ้ย
กูมีการันตี <laughs> กูมีการันตีเพราะตู้ที่แล้วกูหลุด
<laughs>
<laughs>
กูว่าไม่ใช่กูว่าไม่ได้ไม่ใช่จะแบบไม่ได้
ไม่ได้ได้ไงมันผิดหลัก
ใช่แล้วใช่แล้วถูกแล้ว
เดี๋ยวแล้วเนี่ย
ได้
เพราะว่ากูมีการันตีไม่มีมันจะคิดกันไป ว้าวขอ2ตัวได้ไหม <laughs> ต่อไปอาวุธ
<laughs> เอานึกว่าออกตัวน้อง
เดี๋ยวน้องมันทีหลังเอาอาวุธพี่มาก่อน <laughs> ยังไม่พอไป
<laughs> เฮ้ย
มา
หมดซึ่งนากัน
หนึ่ง
ผมหมดซึ่งนากันด้วย
โอ้โน่ส้มชั่วร้าย
หมดซึ่งนากันเชื่อดิ
โอ้โน่ ไอ้ ไอ้เบิกหมดเลยละกัน
<laughs> เบิกหมดเลย
จบจบให้มันจบจบไปไอ้ยังไม่ออก
อืม
เฮ้ยออกมาออกมา
ดาวมาละ
เฮ้ย
มาต่อไปไปเอาน้องมันกูเหลืออีกแค่40
กูไปเกียร์ไปเกียร์
โลจะได้น้องมันหรือเปล่า
โอ้โห
ไป
เออ เรียบร้อยโดนเล่นแล้ว
กูโดนเล่นแล้วตัวนี้ หมดเอง
<laughs>